ผู้ชมคะเรื่องของการ ให้บริการ สามจี นะคะวันนี้มีผลจากการหารือระหว่างกสทช.และหน่วยงานกับค่ายมือถือนะคะโดยประเด็นที่ชัดเจนก็คือทุกค่ายบอกว่าจะลดราคาให้บริการลงร้อยละ สิบห้า แต่ว่าประชาชนบอกว่ายังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ค่ะ ถึงแม้วันนี้ผู้ประกอบการทั้งสามรายได้แก่บริษัทลูกของ เอ ไอ เอส ดี แท็ก และ TrueMove TrueMove H นะคะยืนยันว่าจะลดค่าบริการ สามจี ใหม่ลงร้อยละ สิบห้า ในทุกโปรโมชั่นทั้งโปรเก่าและโปรใหม่ที่จะประกาศใช้แต่สำนักงานกสทช.ก็ขอเวลาหนึ่งเดือนเพื่อตรวจสอบว่าผู้ให้บริการจะปฏิบัติได้จริงหรือไม่
ซึ่งสองสัปดาห์ข้างหน้าก็คงจะเชิญโอเปอเรเตอร์เข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง คือช่วงนี้จะต้องทำงานร่วมกันทุกระยะระยะ ซึ่งเราจะต้องเป้าหมายของเราคือจะต้องลดให้ได้ลงไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมแถลงข่าวทุกครั้งนะครับ ไม่น้อยกว่านั้นจะต้องทำให้ได้ทั้งแพ็กเกจเก่าแพ็กเกจแพ็กเกจใหม่ทั้งหมดนะครับ จะต้องทำให้ได้ตามนั้น
ที่ที่เขาพูดถึง เพราะฉะนั้นต้องไปคุย
นอกจากนี้คณะทำงานของกสทช.จะรวบรวมปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งเดือนนี้นำมาประมวลนะคะเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาหลังจากเริ่มมีประชาชนแจ้งเรื่องไปที่สำนักงานกสทช.ขอให้ช่วยตรวจสอบด้วย ซึ่งสอดคล้องกับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ไทย พี บี เอส สุ่มสอบถามเกี่ยวกับบริการและสิทธิประโยชน์หลายคนต้องการให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องประชาสัมพันธ์ขั้นตอนการโอนย้ายและเปิดเผยข้อมูลโปรโมชั่นที่เลือกใช้ให้เกิดความกระจ่างมากกว่านี้
เพราะว่าที่ใช้โปรโมชั่นตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ unlimited ไงคะใช้เป็นแบบว่าวิ่งประมาณหนึ่งจิกเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าถ้าเกิดเกินหนึ่งจิกไปแล้วเนี่ย แล้วเรายังใช้แบบอัปโหลดนู่นนี่นั่นดู ตามความเร็วของเครื่องที่มันไปได้เนี่ยมันจะถูกชาร์จเพิ่มหรือเปล่าอันนี้ก็รอลุ้นอยู่
ไม่แน่ใจว่า คือถ้ามาเป็น สามจี อย่างเงี้ยค่ะ มันจะ เท่าเดิมไหม หรือว่าจะเพิ่มค่าบริการไหม คือเขาก็ยังไม่ได้แจ้งมา ก็เลย ยัง ยังไม่แน่ใจ
คือทราบแค่ว่าเขากำลังเปลี่ยนอุปกรณ์เพื่อเป็น สามจี แต่ยังไม่มีการแบบว่าบอกว่าเราจะต้องทำยังไงเพื่อให้เราได้รับ สามจี อะไร
การโอนย้ายเลขหมายไปเครือข่ายใหม่ปกติประชาชนจะเสียค่าโอนย้าย เก้าสิบเก้า บาทต่อเบอร์นะคะแต่ก็มีแนวโน้มจะปรับลดเหลือ สามสิบเก้า บาทต่อเบอร์โดยสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนจากการประชุมของคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม กสทช.วันนี้ กสทช.ยังสั่งให้ค่ายมือถือให้เพิ่มขีดความสามารถการโอนย้ายเบอร์จากวันละ สี่ เบอร์เพิ่มเป็น สามแสน เบอร์และขอความร่วมมือจากทุกค่ายมือถือให้เปลี่ยนซิมใหม่ให้ผู้บริโภคด้วย ขณะเดียวกันผู้ใช้โทรศัพท์ระบบเติมเงินจะต้องแสดงบัตรประชาชนหากโอนย้ายไปเครือข่าย สามจี ใหม่เพื่อป้องกันการก่ออาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ส่วนเงินที่เหลือในระบบไม่สามารถโอนย้ายไปเครือข่ายใหม่หรือขอคืนได้นะคะจึงแนะนำให้ประชาชนใช้เงินให้หมดหรือโอนให้คนรู้จักค่ะ